สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 8 กรกฎาคมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์แล้วก็ฝากแชร์ไปให้คนรอบข้างนะครับ ที่เขายัง ถูกกับดักของตลาดและกับดักของเจ้า คอยหลอกล่อให้ buy ให้ sell แล้วก็ cut ไปเรื่อยๆนะครับเนาะจะได้ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากการติดกับดักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเอาเงินไปแจกตลาดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day 1 นะครับ time frame day เมื่อวานได้มีการ ยกตัวขึ้นทำไส้จากที่เราได้เห็นเนาะได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้แต่ตอนแรกได้ยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ถูกไหมครับสำหรับ day เนาะยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap แต่ time frame H4 มันก็แค่การยกตัวขึ้น ถูกไหมครับ แต่ day ได้ยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ยกตัวขึ้นทำไส้ จากนั้นดึงไส้กลับกดตัวลงชนรับ ชนรับถูกไหมครับเพราะแท่งที่ปิดมันก็ถือว่าเป็นแนวรับได้ แต่ก็กดตัวลงมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง แล้วมีแนวรับใน time frame H4 มาเรื่อยๆถูกไหมครับ ไล่ชนรับมาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมาชนรับนี้ แล้วก็รับ 3,300 ซึ่งสองรับเนี่ยเป็นรับสำคัญถูกไหมครับ <coughs> ซึ่งเป็นรับที่เรามองว่าเมื่อชนแล้วก็จะมีออเดอร์ที่ติดมาเยอะ ซึ่งประเด็นคือเวลามันชนแล้วมันดันไม่ได้ทุบต่อเพราะอะไรครับ เพราะว่าข้ออีกอย่างหนึ่งคือเวลามันชน แล้วพอมีคนเชื่อว่ามันจะลงต่อ แล้วถ้าคนที่ติด buy อยู่ข้างบนยังติดเยอะอยู่ ก็มีสิทธิ์ที่เขาจะ hedge sell ไว้ตรงนี้ กราฟก็เลยดึงไส้กลับ หมดแท่ง เนาะ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้ามีคน buy มากกว่า sell ในขณะที่มัน กดตัวลงมานะ กราฟจะต้องทำอะไร กราฟจะต้องทุบต่อเลยถูกไหมครับ แต่ประเด็นคือกราฟได้มีการกดตัวลงมาชนเสร็จปุ๊บ กดตัวลงมาอีกประมาณสัก 400 จุด หลังจากชน 3,300 จากนั้นดึงไส้กลับ แล้วใน time frame นี้ก็เหมือนสร้าง price กลับตัวแล้วก็ยกตัวขึ้นเหมือนอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันบ่งบอกเลยว่ามันเริ่มมีคนไป follow sell แล้วก็เริ่มไล่ sell ที่แนวต้านแล้ว ตอนที่มันดึงไส้กลับด้วย แล้วตอนที่มันกดตัวลงมาชนรับมีคน follow sell หรือ hedge sell ไว้แล้ว ก็คือพวกที่เขา sell breakout ถูกไหมครับ เพราะว่าในตลาดมันไม่ได้มีคนเล่นแค่ประเภทเดียวคือแนวรับแนวต้านบางคนเขาเล่น breakout เขาไม่ได้เล่น จากการ ชนรับแล้ว buy เพื่อที่จะให้หวังให้มันเด้ง มันมีคนที่เขาเล่น เวลาชนรับเขาเล่น breakout sell ด้วยถูกไหมครับ ก็คือการที่ไปตั้ง sell stop เวลามันชนแนวรับ มันก็จะเปิดออเดอร์ sell เวลายกตัวขึ้นไปชนแนวต้านก็จะมีคนที่เปิดออเดอร์ buy ถูกไหมครับ คือการตั้ง buy stop ไม่ใช่ buy limit หรือ sell limit เนาะ เพราะฉะนั้นพอมีคนตั้ง buy stop ที่จุดพวกนี้เยอะ สุดท้ายกราฟก็ต้องดึงไส้กลับก่อนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นดีที่มันยังไม่ได้กดตัวลงมาเยอะ แต่ถ้ามันกดตัวลงมาเยอะแล้วมีคนได้ buy limit ได้เนี่ยก็ถือว่ายินดีด้วย เพราะว่าคุณน่าจะตั้ง buy limit ในจุดที่มันดี ถือว่าดีอยู่ แต่ไม่ได้ดีพอเนาะ ก็คือเมื่อมันติดแล้วก็ถือติดแล้วคุณได้กำไรแล้วก็ถือว่าดีไป แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่การฟลุกเพราะอะไรครับ เพราะเราตั้งโดยที่มันมีการกดตัวลงมาชนรับผ่านไส้ถูกไหมครับ ต่อให้มันไม่ได้กดตัวลงมาทำ low ก่อนที่จะถึงอีกรับ แต่ถ้าเราตั้ง buy limit หลังจากที่มันมีการชนรับมาแล้ว เราก็ยังจะแพ้หลังคนอื่นเขาต่อให้เราจะ buy อยู่ใกล้ๆคนอื่นเขา ถูกไหม แต่แค่ในบางครั้งก็ต้องพิจารณานิดนึงว่าการตั้ง buy limit ในจุดที่มันใกล้ใกล้กับแนวรับสำคัญมากเกินไปมันดีหรือเปล่า ถูกไหมครับ แต่ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ได้ผิด เพราะว่าต่อเมื่อที่คุณยอมรับความเสี่ยงได้และถ้ามันทุบต่อถูกไหม ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้แล้วคุณพร้อมที่จะแก้ปัญหาเมื่อมันทุบต่อ อันนี้มันไม่มีความผิด เพราะการเทรดมันไม่ได้มีความผิดหรือถูก มันมีแค่ว่าคุณเข้าใจไหมคุณแก้ปัญหาได้ไหมนะครับ ความผิดก็คือเวลาคุณทำอะไรไปแล้ว แล้วคุณแก้ปัญหาไม่ได้แล้วคุณมีความกลัวแล้วคุณไป cut cut ทิ้งให้หมด อันนั้นถือว่าเป็นความผิด เพราะว่ามันเกิดจากการที่คุณไม่เข้าใจแต่คุณดันไปเปิด แล้วสุดท้ายพอแก้ปัญหาไม่ได้คุณก็มีความ panic แล้วก็ไปไล่ปิดถูกไหมครับ อันนี้มันจะมีความผิด เนาะ แต่ทีนี้เราก็ต้องดูตามความเป็นจริง เวลาเราจะเปิดออเดอร์ตรงไหน เราตั้ง buy limit ตรงไหน เราดูตามความเป็นจริงว่ามันมีการเคลียร์ไหมมันมีการทำอะไรไหมแล้วถ้ามันทุบมาหา มันจะหาไม้คุณได้ไหม ถ้าคุณพิจารณาอย่างนั้นได้ ส่วนใหญ่อะมันจะได้ไม้ แต่แค่มันจะได้ไม้บ้างไม่ได้ไม้บ้าง ถ้าคุณตั้งในจุดที่มันไกลไปนิดนึง ก็อย่างถ้าเป็นผมบางครั้งผมจะตั้งไม้ในไส้ก่อนถึงอีกรับนึงใกล้ๆเลย บางครั้งก็ไม่ค่อยติดถูกไหมเพราะมันกดตัวลงมาเคลียร์แค่เกือบ สุดท้ายมันไม่ถึงมันไม่ชน buy limit แต่ถ้าเกิดเฝ้าอยู่ก็สามารถที่จะ buy ได้ แต่ถ้าไม่ได้เฝ้าก็มักจะไม่ได้ติด เพราะบางครั้งมันทุบลงมา มันไม่ถึง buy limit เรา เพราะฉะนั้นถึงต้องให้พิจารณาว่า เราจะเอาไส้ที่ใกล้ที่สุด ตอนที่มันชนรับ หรือจะเอาไส้กลางๆ หรือจะเอาไส้ที่เกือบที่จะถึงรับหรือเปล่า เราเลือกเอา ถูกไหมครับ เราพิจารณาถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการไม้ขนาดนั้น ไม่ต้องการออเดอร์ขนาดนั้นเราก็เอาล่างที่สุด แต่เวลาได้ แล้วถ้ามันได้แล้วมันกำไรปุ๊บ มันก็จะเป็นกำไรที่ ได้เยอะที่สุด ถึงจะเยอะกว่ากันไม่มาก เพราะฉะนั้นเวลา buy เวลา sell เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาใกล้ที่สุดก็คือรับความเสี่ยงเยอะหน่อย เอากลางๆก็คือ มีโอกาสทั้งเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสทั้งได้ไม้ในอัตราส่วนเท่าๆกัน ถูกไหมแล้วก็ไส้ที่ไกลถ้าเป็นไส้ที่ไกลที่สุดก่อนที่จะถึงอีกรับ ถูกไหมครับ อันนั้นก็จะเป็นไม้ที่มักจะไม่ค่อยติด แต่เมื่อติดแล้วแล้วถ้าได้จริง ๆ แล้ว มันจะเป็นไม้ที่กำไรเยอะที่สุด ถูกไหมแต่ถ้าหากถูกลากอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่แก้ง่ายที่สุดเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ มันมีข้อดีข้อเสียของมัน ซึ่งเราต้องเลือกเอาว่าเราจะรับความเสี่ยงแบบไหน เราจะปรับสมดุลของการควบคุมบริหารความเสี่ยงเรายังไง ถูกไหมประมาณนี้ เนาะสำหรับ day ก็ประมาณนี้ก็เมื่อวานคิดว่าน่าจะมีคน follow sell เยอะพอสมควร มันก็เลยมีการดึงไส้กลับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเวลามีคน sell มากกว่าคน buy กราฟก็ต้องเคลียร์คน sell ก่อนถูกไหมครับ ก็ต้องดึงไส้กลับมาเคลียร์คน sell ก่อน ยอมให้คน buy ได้กำไร เพราะว่าคน sell ดันเยอะกว่าคน buy ครับกราฟมันทำอย่างนี้เสมอ กราฟมักจะเก็บคนที่เข้าออเดอร์ฝั่งนั้นเยอะก่อน บางครั้งทำไมคุณถึงเห็นว่า บางครั้งชนรับสำคัญทำไมไม่ทุบ เพราะว่ารับนั้นดันเป็นรับที่คนเขา hedge หรือไม่ก็ follow sell เยอะแล้ว หรือพอมันชนต้านสำคัญนั่นแหละคือ hedge buy หรือ follow buy เยอะแล้ว เยอะกว่าคนที่ sell ที่แนวต้านนั้นๆอีก มันก็เลยมีการดึงไส้กลับ เพราะว่าคนไป follow buy คนไปรอ buy ที่ break out เยอะกว่าคนที่เล่น เห็นไหมคนที่เล่น sell ถูกไหมครับ แล้วบางคนเขาไม่ได้ buy ที่ break out นี่เขารอให้มัน break out ไปก่อน แล้วพอมันมีการย่อตัวลงมาใน time frame เล็กเห็นไหมก็คือมันมีการยกตัวขึ้นแล้วก็ย่อลงมาโค้งลงมาใน time frame เล็ก นั่นแหะคนก็รอ buy พอคนรอ buy ปุ๊บกราฟก็เลยทุบแล้วดึงไส้กลับได้เยอะ อันนั้นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าคืออะไรครับเขาเรียกว่า fake out สำหรับทฤษฎีคนอื่นคือ fake out อันนี้อาจจะมองว่าเป็นการ fake out ก็ได้ เห็นไหมทุบลงมาชนรับแล้วก็ break ลงมาอีก 400 จุดจากนั้นดึงไส้กลับ แล้วจังหวะที่มันดึงไส้กลับใน time frame เล็กมันก็เป็นการย่อของ time frame เล็กก่อนที่จะทุบต่อถูกไหมครับ คนก็จะคิดว่าอาจจะเป็นการ ชนรับแล้ว แล้วก็ย่อเพื่อที่จะทุบต่อ สุดท้ายไม่ครับ ดึงไส้กลับหมดแท่งเลย เห็นไหม นี่คือการหลอกล่อให้คนเข้าใจแบบนั้น แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทำแบบนั้น แล้วกราฟไม่ได้ทำ pattern เดิมๆเสมอไป แต่ทำในลักษณะเดิมๆเสมอ พฤติกรรมของกราฟมันเหมือนเดิมเสมอ แต่แค่มันต้องสร้าง pattern ให้คนจับทางไม่ได้ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำไมทฤษฎีนี้ถึงดีถึง ผมใช้คำว่าไม่ใช้คำว่าดี ผมใช้คำว่ามีเหตุผล เพราะว่าอะไรครับ ในเมื่อบางครั้งเวลามันชนแล้วมีคน follow sell มากกว่า buy ที่แนวรับ มันก็ต้องดึงไส้กลับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูแล้วเราดูอะไรครับ เวลาเราดูเราพยายามดูว่ามันมีการล่อ buy ล่อ sell เรามีการเคลียร์ตรงไหน มันมีการทำอะไรตรงไหน เราถึงดูพฤติกรรม บางทีมันชนแล้ว แล้วมันไม่ได้ชนเยอะ มันชนแล้วมันก็ดึงไส้กลับเนี่ย แปลว่ามันมีคนที่ follow เยอะ มันก็ค่อยๆดึงไส้กลับขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่ follow sell ก็จะติดอยู่ข้างล่างแล้ว ถูกไหม แต่ถ้ามันมีการชน จากนั้นยกตัวขึ้นกดตัวลงมาชนใหม่ ยกตัวขึ้นกดตัวลงมาชนใหม่ อันนี้คือการที่มันล่อ buy เรื่อยๆ เพราะว่าแปลว่ามีคน buy เยอะเรื่อยๆ มันก็เลยกดตัวลงมาชนซ้ำๆ ล่อ buy ซ้ำๆ แล้วก็เป็นการ sideway ใน time frame เล็ก จนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บ มันก็จะทุบ หรือไม่ก็อาจจะยกตัวขึ้นเคลียร์รอบนึงแล้วค่อยทุบก็ได้ เพราะว่ายกตัวขึ้นเคลียร์ล่อให้คน follow buy อีก จากนั้นค่อยกลับตัวแล้วก็ทุบลงมา ก็ได้ เห็นไหมครับ พฤติกรรมกราฟนะมันทำเหมือนเดิม แต่ pattern มันมักจะทำให้มันบิดไปบิดมานิดนึงเพราะอะไรครับ มันคือการล่อให้คนได้เข้าใจผิดว่ากราฟมันทำแบบนั้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเวลาคนเขาจับทางกราฟไม่ได้ คนก็มักจะโดนกราฟหลอกล่อไปเรื่อยๆ บางครั้งในจุดที่คน buy ก็ไป sell บางครั้งในจุดที่คน sell ก็ไป buy แต่บางครั้งนะ บางครั้งในจุดที่คน buy คุณก็ buy ก็ถูกแล้ว แต่สักพักกราฟก็จะหลอกให้คุณ cut ไม้ buy นั้นไม้นั้นอยู่ดี แล้วพอกราฟหลอกให้คุณ cut เสร็จปุ๊บกราฟก็ไปตามทางที่มันที่คุณได้คาดไว้เหมือนกัน แต่แค่คุณถูกหลอกให้ cut เห็นไหม ก็อย่างที่บอกบางทีจุดที่คน buy ดันไป sell จุดที่คน sell ดันไป buy แต่บางครั้งจุดที่คน buy คุณก็ buy แล้วไง แต่กราฟหลอกให้คุณ cut กราฟกดดันให้คุณ cut พอกราฟกดดันให้คุณ cut เสร็จ คุณก็ทำอะไรครับ คุณก็ cut พอ cut เสร็จปุ๊บกราฟก็กลับขึ้นไปแล้วไม้ buy คุณก็เอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้น ถูกไหมบางทีมันกดตัวลงเนี่ย เกือบชนรับไม่ชนรับ เกือบชนรับไม่ชนรับ แล้วเสร็จปุ๊บชนรับคุณกดคุณก็เลย cut buy คุณยอม cut buy พอจังหวะที่คุณ cut buy เสร็จปุ๊บกดตัวลงมาชนแล้ววิ่งลงมาหาไส้ จริงๆคุณจะได้ไม้ buy ด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่มันทุบลงมาแรงๆ คุณไม่กล้าที่จะ buy เพิ่ม ต่อแล้วคุณ cut ไปแล้วแต่คุณก็ไม่กล้าที่จะ buy เพิ่มสมมตินะกดตัวลงมาแล้วชนรับคุณก็ cut ไม้ buy แล้วแล้วกดตัวลงมาหาไส้ คุณไม่กล้า buy เพิ่ม จังหวะคุณไม่กล้า buy เพิ่มเพราะอะไรครับ เวลามันกดตัวลงมาเป็นแท่งแดงแรงๆอ่ะ คนมักจะไม่ค่อยกล้า buy ด้วย เพราะว่ามันแรงเกินไป เสร็จปุ๊บ พอคุณไม่กล้าที่จะ buy ปุ๊บ แล้วมันเคลียร์ volume ฝั่ง buy มาแล้วจากการที่เนี่ยชนแนวรับแล้วมีคน buy แล้วก็ cut มาแล้วใช่ไหม จากนั้นสร้าง price action กลับตัวไวๆแล้วก็ดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วคุณก็อ้าว ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงไป cut ทำไมเราถึงดูไม่ออก เห็นไหมพฤติกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นซ้ำๆกับพวกเรากันเอง คือทำไมถึง cut ทำไมถึงดูไม่ออกทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ผิด แต่คุณกำลังโดนตลาดหลอกล่อไปเรื่อยๆ ทฤษฎีที่ผมใช้ถึงมีเหตุผลในการที่จะประกอบ เพราะว่าอะไรครับ เราดูพฤติกรรมจากการที่มันมีการชน ชนแบบไหน กราฟมีการ sideway ลงมาชนแนวรับไหม sideway ขึ้นไปชนแนวต้านไหม เรื่องนี้ผมจะพูดซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าพวกคุณจะจำได้ จนกว่าพวกคุณจะไปเล่นได้ ถ้ากราฟมีการ sideway ขึ้นไปหาแนวต้าน sideway ตอนที่มัน sideway มันก็จะยกตัวขึ้นไปเรื่อยๆ ใน time frame เล็กก็จะมีการล่อ sell ใน time frame เล็กล่อ sell ไปเรื่อยๆล่อ sell ไปเรื่อยๆล่อ sell ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วไปใกล้ๆกับแนวต้านสำคัญก็จะเบรกขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญแล้วก็เบรกไปไกลๆ เพราะว่าล่อ sell ได้เยอะแล้วแล้วเพราะว่าไล่ล่อ sell มาเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วไปล่อ sell ที่ต้านสำคัญแล้วก็เบรก แล้วเสร็จปุ๊บก็ทำให้คนที่ sell ติดข้างล่าง แล้วมันก็จะไป sideway อยู่ข้างบน แล้วพอคนที่ sell ติดข้างล่างเสร็จปุ๊บ คนที่ follow ไล่ sell ติดข้างล่าง เสร็จปุ๊บพอเขาเริ่มเคลียร์ออเดอร์ออกเขายอม cut ละ กราฟก็จะมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ตอนแรกอาจจะ sideway ก่อน แล้ว sideway เสร็จพอคนที่ sell ข้างล่าง ยอม cut ละกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy จากนั้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วยกตัวขึ้นไปไล่ชนต้านเบรกไปใหม่อีก แล้วก็ล่อ sell ไปใหม่อีก นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำซ้ำๆ แต่ถ้าหากว่าคุณจะ sell ได้ก็ต่อเมื่อกราฟมีการยกตัวขึ้น ไม่ได้เบรก ถูกไหมครับ ไม่ได้เบรกแต่เป็นการ ยกตัวขึ้นแบบ ถือว่าเป็นการเบรกแล้วกันเบรกไปทีเดียวชนต้าน ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านนี้ แล้วคุณ sell ที่ไส้นี้สมมุติ แล้วสุดท้ายแล้วมันจะดึงไส้กลับหรือไม่ หรือมันเบรกไปต่ออ่ะชนอีกต้านหนึ่งไปหาอีกไส้หนึ่งแต่ไม่ถึงต้านนี้แล้วคุณก็ sell สุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามันเบรกถ้ามันเป็นการเบรกไปแต่ไม่ใช่การ sideway ไปอ่ะ มันจะต้องมีสักแท่งหนึ่งที่มันจะกลับมาให้คุณได้แก้ไม้ที่มันเสียก็คือไม้นี้ แล้วไม้นี้คุณก็จะมีโอกาสได้เก็บกำไรอยู่ดี ซึ่งต่อให้มันยกตัวขึ้นไปชนต้านนี้ แล้วมันไปหาไส้นี้คุณก็ sell ได้อีกหนึ่งไม้ อย่างมากคุณตอนเนี้ยเวลามันเนี่ยมันทุบไปมันบินไปแล้ว 6,000 จุด คุณก็ sell ไปแค่3ไม้เอง สุดท้ายมันมีโอกาสกลับมาแก้ปัญหาให้คุณแน่นอน เพราะว่าการที่มันเบรกไปมันทิ้ง gap ไว้ในจุดที่มันจะต้องกลับมาเคลียร์ นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงต้องรอในแท่งที่เบรก ไม่ใช่แท่งที่ sideway ไปหา แต่ถ้ามันเป็นการ sideway ขึ้นไปใช่ไหมครับ เราดูออกแล้วว่ามันคือการกำลัง sideway ขึ้น จังหวะที่มันมีการกดตัวลงมาเคลียร์แต่ไม่ถึงรับสำคัญ นั่นแหละคือเราต้อง buy เพราะมัน sideway ขึ้น นั่นคือเทรนขาขึ้น ไม่ใช่ sideway ขึ้นแล้วคุณจะต้องไป sell ถูกไหมมัน sideway ขึ้นอ่ะล่อให้คุณ sell แล้วคุณก็กลับไปทำตามคนอื่น ไม่ครับ ตอนมัน sideway ขึ้นเป็นเทรนขึ้น ถ้ามีจังหวะกดตัวลงมาโดยที่มันทุบลงมา นั่นคือทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy อีกรอบนึงก่อนจะขึ้นต่อ คุณก็ค่อย buy แล้วสุดท้ายกราฟก็จะกลับตัวใน time frame เล็กยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วทีนี้มันก็จะไล่ sideway ไปต่อ หรืออาจจะไม่ได้ไล่ sideway ยกตัวขึ้นชนต้านแล้วเบรกไปเลย ก็ได้ เพราะว่ากราฟมักจะ sideway ไปใกล้ๆแนวต้านสำคัญก่อนถูกไหมครับ จากนั้นก็ทุบลงมารอบหนึ่งเคลียร์ volume ฝั่ง buy แล้วถ้าเรา buy ปุ๊บ แล้วพอมันยกตัวขึ้นไปชนต้านสำคัญมันก็จะเบรกเพราะว่ามันเคลียร์ก่อนที่มันจะเบรกเพราะว่าไม่ต้องการให้คนที่ buy ได้ไม้ buy เพราะฉะนั้นก็ต้องกดตัวลงมาเคลียร์ไม่ให้คน buy สุดท้ายไปชนต้านล่อ sell แล้วก็เบรกไปเลย คน buy ก็ถูกเคลียร์แล้ว เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่กราฟมันทำซ้ำๆ เพราะฉะนั้นอย่าโดนล่อ buy อย่าโดนล่อ sell และอย่าโดนล่อให้ cut ไปเรื่อยๆ ไม่มีประโยชน์ครับ อย่างที่ผมได้บอกบางครั้ง คุณออกออเดอร์ในจุดที่มันดี จุดที่มันสวยแล้ว แต่ด้วยความกลัวเจอกราฟหลอกไปนิดนึง cut แล้ว ถูกไหมนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องดูให้ละเอียด นั่นแหละคือละเอียด ละเอียดคือการที่เรารู้แล้วว่า ถ้าเราเปิดเราจะต้องไม่ cut ทิ้ง เพราะว่าเราดูออกแล้วว่าเราเปิดในจุดที่มันดี มันมีโอกาสที่จะได้กำไร เราก็ไม่ cut จนกว่ากราฟมันจะทำอะไรบางอย่าง ก็คือมีการกดตัวลงมาชนรับ แล้วทำลายรับได้ด้วยการที่มันจะต้องปิดต่ำกว่ารับ ใน time frame อย่างน้อยสุดคือ H1 H4 เป็นอย่างต่ำ ไม่ใช่ดูใน time frame เล็กชนรับสำเร็จ คุณก็กลัวไปหมด ไม่ใช่ต้องดูดีๆ แต่แค่บางครั้งใน time frame เล็กก็ต้องดูด้วย แต่แค่ time frame เล็กอย่าง M15 M5 ใช้ในการประกอบการตัดสินใจไม่ใช่แนวทางหลัก เพราะเทรนหลักเราต้องดูคือ time frame H1 และ H4 ถ้า H1 H4 ไม่ได้มีการทำลายรับนะครับ H1 H4 อาจจะเป็นแค่การกดตัวลงมาชนรับ แล้วก็จุดสุดท้ายดึงไส้กลับอยู่ดี ไม้คุณก็ยังอยู่ได้ แต่ time frame เล็กก็คืออาจจะชนแล้วชนสำเร็จก็ได้ แล้วเสร็จปุ๊บมาสร้างจุดกลับตัวเอาก็ได้ time frame เล็ก แต่คุณก็ต้องมาดูพิจารณาให้ดีว่าคุณจะทำยังไงเนาะอย่าให้กราฟมันหลอกไปมา เน้นดู time frame ใหญ่เป็นหลัก ถ้า time frame ใหญ่ยังไม่ได้ทำลายรับ แปลว่ามันยังไม่ได้คิดที่จะลงยาว ถูกไหม time frame เล็กทำลายรับบางที time frame เล็กทำลายรับเสร็จปุ๊บการแล้วก็สร้างจุดกลับตัวอยู่ต่ำกว่ารับ ยกตัวขึ้นมาชนต้านก็ได้ ส่วน time frame ใหญ่ก็กดตัวลงมาแล้วก็ดึงไส้กลับก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าโดน time frame เล็กหลอกให้คุณออกออเดอร์ในจุดที่มันไม่ดีแล้วก็ cut ไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้สำหรับ time frame day 1 ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็อย่างที่บอกคือถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านก็ sell เหมือนเดิมถูกไหมครับ แต่ตอนนี้กราฟได้มีการค่อยๆกดตัวลงมาจากการที่ยกตัวขึ้นทำไส้แล้วได้ค่อยๆกดตัวลงมาตอนนี้ ถ้ามัน sideway ลงมานี่คือการค่อยๆ sideway ลงมาล่อ buy ตามที่ผมได้บอกถูกไหม แล้วถ้ามัน sideway ลงมาล่อ buy มาเรื่อยๆแล้วมันจะมาเจอแนวรับ ซึ่งเป็นแนวรับอะไรก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับ day ตรงนี้นะถือว่าเป็นแนวรับ day เพราะว่าแท่งเมื่อวานปิดแต่แค่มันยกตัวขึ้นไปปิดเป็น gap เพราะฉะนั้นเราตีว่าตรงนี้เป็นแนวรับ day ก็ได้ เราตีไว้ก่อนก็ได้เอา ตรงนี้คือแนวรับ day ตีไว้เป็นแนวรับ day ถ้าเกิดมันกดตัวลงมาชนแนวรับนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะทุบต่อ เพราะมันก็จะมีคนตั้ง buy limit ไว้อยู่ดีถูกไหมครับ แล้วเราไปดูใน time frame H4 time frame H4 สร้างอะไรไว้ ตอนแรก time frame H4 ได้สร้าง price กลับตัวฝั่ง buy ที่ไม่สำเร็จเนาะ แต่ยกตัวขึ้นทำลายต้านได้ถือว่าสมบูรณ์ถูกไหมครับ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มากดตัวลงทำไส้แล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วสุดท้ายแล้วมันทำลายต้านนี้ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าแค่ยกตัวขึ้นชนต้าน แล้วก็ยกตัวขึ้นไปนิดนึง จากนั้นดึงไส้กลับปิดแท่งเทียนทำลายต้านไม่ได้ แต่แท่งถัดมาได้ทำลายต้านได้ ด้วยการที่กดตัวลงทำไส้แล้วยกตัวขึ้น แล้วก็ปิดอยู่เหนือต้าน จากนั้นทำอะไรครับ ปิดอยู่เหนือต้านได้ก็จริง แต่ก็ไม่สามารถไปทำลายต้านที่เป็นชุดนี้ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราบ่งบอกว่าแท่งนี้อาจจะเป็นแท่งที่ แค่ยกตัวขึ้นมาเพื่อมาเคลียร์ volume ฝั่ง sell ก่อนที่จะทุบต่อก็ได้ แล้วทีนี้แท่งตอนนี้แท่งปัจจุบันของ Time Frame H4 นะครับได้มีการยกตัวขึ้นทำไส้ถูกไหมครับทำ high ไว้ที่ 3345 ก่อนที่จะดึงไส้กลับมาแล้วค่อยๆกดตัวลงมา ทีนี้ถ้าแท่งนี้กดตัวลงมาชนรับ H4 เมื่อไหร่มันก็ต้องทุบต่อถูกไหมครับ อย่างน้อยสุดถ้าเมื่อวานใครติด sell มานะแท่งนี้ถ้าชนรับได้เมื่อไหร่มันก็จะทุบต่อลงมาอย่างน้อยสุดก็คือมีโอกาสที่จะได้เคลียร์ไม้ sell ที่คุณติดอยู่ เห็นไหม นี่คือจังหวะที่คุณจะต้องหาเพื่อที่จะเวลาคุณติดไม้คุณต้องหาจังหวะที่มันจะกดตัวลงมาเคลียร์ซึ่งมันมี gap ของ H4 ตรงนี้ให้เคลียร์เพราะฉะนั้นถ้ามันกดตัวลงมามันมีสิทธิ์ที่จะทะลุลงมาแล้วมาเคลียร์ แต่มันมีสิทธิ์ที่จะลงมาแค่ไหนครับสำหรับ H4 อาจจะลงมาแค่ชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับที่เป็นรับ day ตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นรับ day ในตัว แต่ถ้าหากว่ามันชนรับ day มาด้วย มันก็มีสิทธิ์ที่ลงมาเตลิดถึงไส้นี้ หรือเกือบถึงไส้นี้ เพราะฉะนั้นใครที่ติด sell อยู่ นะครับใครที่ไล่ sell ตั้งแต่เมื่อวานแล้วติด sell อยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ปัญหาแต่ อย่าเชื่อมั่นว่ามันจะกดตัวลงมาให้แก้ปัญหาเสมอไป เพราะว่าบางครั้งกราฟมันไม่เป็นใจเสมอ มันอาจจะยกตัวขึ้นไปก่อนหนักๆ สุดท้ายแล้วค่อยสร้างจุดกลับตัวกลับมาแก้ก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ มีจุดให้แก้ปัญหาก็รีบแก้ ถ้าคุณหาไม้จากข้างบนมาได้แล้ว แล้วตอนมันกดตัวลงมาให้คุณ cut คุณก็ cut นั่นแหละคือจุดที่คุณจะแก้ปัญหา แล้วคุณจะลดความเสี่ยงตัวเองไปด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้สำหรับ Time Frame H4 นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติม Time Frame H1 ให้นิดนึง Time frame H1 Time frame H1 สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ที่ไม่สำเร็จ แต่ถือว่าสมบูรณ์แล้วเพราะแท่งนี้ทำลายรับได้แล้วถูกไหมครับแล้วเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้เห็นไหม Time frame H4 เราดูไม่ค่อยออก แต่ H1 ดูออกอยู่ว่าเห็นไหมยกตัวขึ้นทำไส้เคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงต้าน แล้วก็ดึงไส้กลับกดตัวลงมาถูกไหมครับ แท่งนี้ถ้ากดตัวลงมาชนรับได้มันก็ต้องลงมาต่อ แล้วทีเนี้ยการที่มันลงมาต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะมาชนรับถัดไปหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงเห็นไหม แต่ถ้าแท่งนี้กดตัวลงมาชนรับไม่ได้นะครับ หรือยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวแล้วสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ตรงนี้ แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะยกต่อ ถ้าติด sell อยู่คุณก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหา หรือไม่คุณก็ต้องไม่ sell พร่ำเพรื่อไม่ sell เพิ่มเติมเยอะ รอที่จะหาไม้ sell ที่ดีขึ้นจากข้างบน แล้วตอนที่มันเด้งลงมาค่อยค่อยเอามา cut ก็ได้ เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู H1 ประกอบไปด้วยว่า H1 มันจะทำอะไร เพราะ H4 ตอนนี้ดูยาก เห็นไหมเพราะ H4 มันยังไม่ได้สร้างจุดกลับตัวแต่ H1 สร้างจุดกลับตัวแล้ว แล้วก็ทำลายรับมาแล้วหนึ่งรอบถูกไหมแท่งนี้เราไม่รู้ว่าจะทำลายรับได้ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูก่อนว่ามันจะกดตัวลงมาต่อเพื่อมาทำลายรับหรือไม่ เนาะ อันนี้คือสำหรับ time frame H1 นะแถมไปให้นิดนึง ก็ดูเอา แล้วถ้าจะ buy buy ที่ไหนได้ buy ถ้าพูดตรงๆนะสำหรับ time frame H4 ถ้าจะ buy นะครับ ไม้แรกที่ควร buy คือไส้นี้ ไม้ที่ 2 ควรที่กดตัวลงมาหาไส้นี้เลยแล้วค่อย buy หรือเกือบเกือบเนาะ ถ้าไม่ตั้ง buy limit ก็รอให้มันกดตัวลงมาเกือบถึงไส้นี้แล้วเราค่อยหาไม้ buy อันนี้เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิด H4 มันทำลายรับนี้แล้ว เอ้ทำลายรับนี้ได้แล้ว ผมก็ไม่มองว่าอยากจะ buy เนาะ อาจจะยกตัวขึ้นแล้ว sell ก็ได้ เพราะอะไรครับ อย่างน้อยสุด ถ้ามันเป็นการทำลายรับได้ ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราก็ sell ใน time frame H4 ถูกไหมครับ เดี๋ยวสุดท้ายมันก็มีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาหาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราจะ buy ก็ได้ หรือเราจะไม่ buy ก็ได้ เพราะว่าเราก็ต้องรอดูว่ามันจะชนรับนี้ไหม สุดท้ายแล้วถ้ามันกดตัวลงมา มันไม่ชนรับนี้ แล้วคุณจะ buy ก็แล้วแต่คุณแล้วคุณก็ปิดไม้ sell แต่ถ้าเกิดว่ากดตัวลงมาแล้วมันมาชนรับนี้ คุณก็ไม่ต้องรีบที่จะ buy คุณก็ต้องรอดูว่ามันทำลายรับนี้ได้ไหม เพราะถ้ามันทำลายรับนี้ได้ แปลว่าคุณไม่ต้องเล่นไม้ buy แล้วกราฟมันจะทุบต่อเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นี่คือการดูพฤติกรรมซ้ำๆเนาะ แล้วไม้ sell ถ้าคุณไม่มั่นใจว่ามันจะ ทำลายรับนี้ได้ไหมตอนมันกดตัวลงมาเกือบทำลายรับนี้ได้ หรือเด้งไปเด้งมาไม่ยอมชนรับมันก็แค่ปิดไม้ sell แล้วก็รอจังหวะใหม่ ถ้ามันกดตัวลงมาทำลายรับนี้ได้ในที่สุดสุดท้ายยกตัวขึ้นใหม่คุณก็ sell ใหม่ก็ได้ เห็นไหมครับ เนาะอันนี้เล่นไม่ยากเลย แต่แค่คุณต้องมีวินัยในตัวเอง รอให้มันมีการทำลายก่อน พอมันทำลายเสร็จมันยกตัวขึ้นเคลียร์คุณก็ sell พอมันทำลายต้านได้ มันกดตัวลงมาเคลียร์คุณค่อย buy อันนี้คือวิธีการเล่น ที่เราลดความเสี่ยงตัวเองด้วย เรารอให้มันมีการทำลายอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเราค่อยเล่น สุดท้ายแล้วถ้าเราแพ้สุดท้ายแล้วมันลากเราไป เราก็มีโอกาสแก้ปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้เล่นในจุดที่มันไม่ดี ถูกไหมครับ เนาะเนี่ย H4 ชนรับแล้วนะ เห็นไหมครับตรงนี้เราดูจุดเปิด 3331.745 จุด low ของตรงนี้คือ 3331.
29 3330 แล้วแปลว่าทำลายรับแล้วพร้อมลงต่อเห็นไหมครับ แค่นี้เองเราดูพฤติกรรมแค่นี้เองเห็นไหมเราเล่นประมาณนี้ลดความเสี่ยงตัวเอง มันมีการชนรับแล้วแปลว่าเดี๋ยวก็ต้องทุบทีนี้จะทุบถึงไหน คุณจะ buy ไหมคุณต้องดูกันก่อน แต่ถ้ามัน sideway ลงมาต่อเรื่อยๆ มันไม่ทุบ อันนี้อย่า buy ตอนนี้ sell ได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามัน sideway ลงมาต่อเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้มีการทุบแล้วคุณไป buy นะ ระวังว่าจะโดนลาก เพราะฉะนั้นห้าม buy รอเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไม่ถึงต้านเราค่อย sell อันนี้จะดีกว่าเพราะเทรนด์มันเป็นขาลงแล้ว ถ้าไม่ได้เกิดการทุบเราจะไม่ buy นะครับ แล้วการ buy คือการสวนเทรนด์แล้วคุณไป buy ตอนมา sideway ลง คุณคิดว่าคุณสวนเทรนด์หนักแค่ไหน แล้วถ้ามันทุบไปเรื่อยๆล่ะ แล้วถ้ามันวิ่งตามโครงสร้างเดิมก็คือกดการกดตัวลงมาล่ะ เห็นไหม time frame H4 มันคือขาลง เห็นไหมครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นแบบนี้เนาะ เราจะไม่เล่นแบบสวน แล้วสวนตอนนี้มันกำลัง sideway ลงด้วย ไม่สวนแบบนั้น ถ้าจะสวนต้องสวนตอนที่มันทุบ มันมีโอกาสกลับมาแก้ปัญหา แต่ถ้าสวนตอนมา sideway ลง โอกาสแก้ปัญหาจะไม่มีนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์แล้วฝากผลักดันคลิปผม ฝากผลักดันช่องผมให้ไปถึงผู้คนให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้เขาได้หลุดพ้นจากกับดักของตลาดให้มากขึ้นนะครับ ก็ช่วยสนับสนุนผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมีคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ